ยังไม่ยินดียินร้ายครับเพราะว่า ต้องรอถึงนาทีสุดท้ายนะครับรอกรรมการชูมือครับ
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับคู่เอกนำรายการ มั่นใจแล้วครับทางด้านของลูกรักยกสามได้นับแปด โชว์เลยครับ โอ้ ตกเวทีไปเลยครับ
โอ้โห
โชคดีว่า โต๊ะกรรมการ
ดีครับ
ไปดูไฮไลท์ภาพรวมทั้งหมดครับ ยกสามนั้นไปโดนนับแปดนะครับ และดูช็อตนี้นะครับวิ่งเข้าไปครับยกเทดัมเลยครับด้านล่างวันชัยผ่องศรีครับ เว้นว่างจากการให้คะแนนก่อนครับ แม่มาเซฟนักมวยครับ
แล้วก็หันไปทางด้านของลูกรักนะครับสตพลครับสตพลครับ